เดี๋ยวเราก็จะเช็คชื่อหน่อย โอเค วืดชวบชวบโอ้โห ต่อไปนะคะ เราก็ เล็งเป้าหมาย อ้าว สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Frozen Free Fall Icy Shot นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนว puzzle ให้เราเนี่ยใช้สมองและไหวพริบในการไขโจทย์ของด่านต่างๆนะคะ ซึ่งเกมแนวลับสมองเนี่ยถ้าเราเล่นบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาสมองของเราได้นะคะ ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยใส่อายุของเราเลยละกันนะคะ อันนี้เมย์ก็อายุ 15 นะคะ โอเค <laughs> เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมให้เราเนี่ยเหมือนคล้ายกับว่าให้ยิงลูกแก้วสีๆนะคะอันนี้ สวัสดี ฉันราชินีเอลซ่า และนี่แอนนา
สวัสดีพี่สาว
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องการให้เธอมาร่วมสนุกกับฉัน
อ้อตื่นเต้นจังเลย
อันนี้นะคะเราก็ เลื่อนตามที่เขาบอกเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นให้เราเนี่ยเลื่อนซ้ายขวานะคะ นี่ก็เพื่อเล็งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองยิงดูเลยกัน อาโช นี่ เรียบร้อย ช่วงแรกๆนะคะ เขาจะสอนวิธีการเล่นให้กับเรานะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยยิงลูกแก้วนะคะ ให้ครบนะคะ ให้ครบหลอดที่อยู่ด้านขวามือนะคะ ให้เต็มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองทำตามเลย อันนี้ก็จะเล็งเป้าหมายนะคะ โอเค ต่อไป อันนี้ก็เราก็ทำให้ครบเลยนะคะ ดึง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 ชวบชวบชวบนี่ใกล้เต็มแล้ว อันนี้นะคะก็จะมีลูกแก้วให้เราเนี่ยทั้งหมด 12 ลูกนะคะ ให้เราเนี่ยยิงไป ดึงดึง เอ้ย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  นี่ เต็มแล้ว โอเค เราก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ พยายามใช้ลูกแก้วให้ได้น้อยที่สุดนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราก็มาดูคะแนนกัน อันนี้เมย์ก็ทำสกอร์ได้นะคะ ทั้งหมด 65,000 1,393 นะคะยาฮูเก่งมากๆเลย เราก็ได้ทั้งหมด3ดาว เดี๋ยวเราก็ไปดูด่านต่อไปเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นด่านนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นในเมืองนะ อันนี้นะคะก็คือให้เรานะคะยิงลูกแก้วสีๆนะคะ ให้ตรงสีแดงนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะ ให้ครบตามจำนวนนะคะ โอเค และเรานะคะพยายามอย่าใช้ลูกแก้วเยอะนะคะ ยิ่งเราใช้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนน้อยนะ อันนี้ก็ต้องใช้สมองนิดนึงนะคะ ในการแบบว่าเล่นนะคะ แล้วก็เล็งเป้าหมาย โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการเล็งเป้าหมาย ให้ชิ่งนะคะ ได้ไหม ได้แล้ว โอเค เราก็พยายามให้ชิ่งได้มากที่สุด โอ้ยเด้งนิดเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเมย์จะลองชิ่งแบบอันนี้ดูนะคะ อ้าว อันไหนลองอันนี้สิ เอาตรงกลางหน่อย โอเค นี่ เหลือลูกเดียวนะคะ โอ้ยจะชิ่งลูกเดียวเอางี้เลยละกัน โดนอยู่แล้วยาฮูสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างนี้ อันนี้ก็พยายามอย่าใช้ลูกแก้วเยอะนะคะ เราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนมาดูสกอร์ของเราสิ โอ้โห เราก็ได้ทั้งหมดสกอร์นะคะ ก็ได้ 50,000 กว่าแน่ เราก็ไปต่อกันเลย ก็ได้ทั้งหมด 3 ดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่านไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยิ่งเห็นเขาบอกว่า ยิ่งด่านลึกๆเข้าไปนะคะ ก็จะยากขึ้นนะคะ ก็ต้องใช้สมองนิดนึงในการใช้ลูกแก้วยิงเท่ายิงยังไงให้แบบว่าชิ่งไปโดนลูกแก้วสีๆนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะอันนี้นะคะก็คือให้เราเนี่ยเก็บเกล็ดหิมะนะคะ ให้สีแดงนะคะ ให้ครบ 15 นะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะมีลูกแก้วให้นะคะ ถึง 15 ลูกแก้วด้วยกัน เราก็ต้องแบบให้ชิ่งๆหน่อยเนาะ โอเค อะชวบเดี๋ยวเราก็จะให้ชิ่งหน่อย โอเค วืดชวบชวบโอ้โห ต่อไปนะคะ เราก็เล็งเป้าหมาย อ้าว โอเค วูบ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 โอ้โหอีกนิดเดียวเองนะคะ นี่แน่เอ้ย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องให้ชิ่ง โอเคนี่ อืดชวาบเยอะฮู้โอ้โห เราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยทำคะแนนได้เท่าไหร่นะคะ เกมนี้ก็จะแบบว่าเล่นออกแนวเพลินๆหน่อยนะคะแล้วก็เน้นทำสกอร์นะคะอันนี้ โอ้โหได้เป็นแสนเลย เย้ฮู้เราก็ทำคะแนนได้เยอะเลยนะคะอันนี้
Welcome. It's so nice that you're here.
Thanks for letting me tag along, Elsa. It's an honor to watch you work with ice.
โอเค อันนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ย drop หินลง ชิ่งนะคะก็คือใช้ลูกแก้วนะคะยิงให้หินเนี่ยลง ไปนะคะโอเคให้ครบ3ชิ้นด้วยกัน และตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราจะใช้ คำใบ้ฟรีได้แค่3ครั้งเท่านั้นนะคะโอ้เริ่มยากขึ้นแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราก็มายิงกันและลูกแก้วของเรานี่นะคะมีทั้งหมด15ลูกแก้วด้วยกันนะ เดี๋ยวเราก็เรามาลองชิ่งดูนะคะ โอเค ชวบอืด <laughs> และต่อไปนะคะก็เดี๋ยวเราก็ชิ่งต่อ ชวบดึง อ้าวไม่โดนเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เด้งหน่อยนะคะ โอเค ดึงดึง ตกลงไป อุ้ยอึสอึสอึสอุ้ยเด้งอยู่อีกเฮ้ยอีกลูกหนึ่งเล่นยากอึส หล่นไปแล้วนะคะอันนี้โอเคเดี๋ยวต่อไป เด้งเลยชวับดึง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 ชวับ แล้วก็ได้ทั้งหมด2แล้วนะคะ เด้งเลยฟุบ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  อุ้ยยากแฮะ อันนี้ให้เราใช้ฟรีใช่ไหมลองดูเลยนะคะ
Amazing!
อ๋อโอเค เดี๋ยวเรานะคะจะชิ่งโดยการที่เราใช้ยิงให้ชิ่งอันนี้ นี่เหรอ ลองดูสิวืบวืบวืบหล่นลงมา อุ้ยติดตรงนี้ อ่ะต่อเลยอึสอึสอึส โอ้โห เริ่มรู้สึกยากขึ้นแฮะ อันนี้เลยนะคะปุ๊บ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 หล่นลงแล้วยาฮู โอ้โหใช้ไปเยอะเลยนะคะตั้ง8ลูกแน่ กว่าจะหล่นออกมาได้นะคะอันนี้ก็พยายามใช้เน้นแบบว่าลูกแก้วน้อยที่สุดนะคะในการยิงนะคะไหนเรามาดูสกอร์กันนะคะว้ายสกอร์น้อยมาก <laughs> น้อยลงเลยนะคะอันนี้โอเคเดี๋ยวเรานะคะก็มาดู ด่านต่อไปเลยดีกว่านะคะ รู้สึกว่าเริ่มยากขึ้นแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือให้เราเนี่ยพยายามนะคะใช้หินนะคะให้หล่นลงน้ำนะคะให้ได้ ให้ครบตามจำนวนนะคะโอเค4ลูกแน่ทำยังไงล่ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิ่งกันเลยดีกว่านะคะ ดึง ชวบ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 ดึง อุ้ยอุ้ยชวบชวบอึส อึดอึดเย้ได้1ลูกแล้วนะคะ แล้วต่อไปเลย เราก็เลื่อนนะคะ จะชี้ยังไงโอเคดึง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 ชวบว้า ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะชิ่งต่อเลย ดึงดึงดึงชวบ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 อึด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 ได้ไหมโอ้โหหล่นไป2นะ แล้วต่อไปด้านนี้ โอเค ชวบชวบชวบดึงชวบอุ้ย อีกนิดเดียวเอง โอเคดึงดึงชวบชวบดึง โอ้ย ต้องเลื่อนลงอีกหน่อย โอเคนี่ได้แล้ว ครบตามจำนวนแล้วโอ้โห ไหนมาดูซิ เราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะอันนี้ ว้าวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้ ก็ สวยงามมากรู้สึกว่าเกมนี้ก็เล่นเพลินดีเหมือนกันนะ ก็ใช้สมองนิดๆนะคะ <laughs> แล้วต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นด่านอะไรอะ โอเคเดี๋ยวเราก็มาลองต่อนะคะอันนี้ สวัสดีครับ
I'm Olaf and I like
Warn hugs.
ตอนนี้นะคะก็คือเป็นด่านที่ยากที่สุดเลยนะคะตอนนี้ทำยังไงให้ลูกแก้วของคุณเนี่ยชิ่งไปให้ครบตามจำนวนลูกแก้วสีๆเนี่ยถึง 20 ลูกเลยนะ แล้วผมก็จะมีให้ได้ 15 ลูกในการยิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองกันเลยดีกว่านะคะ ให้ชิ่ง โอเค กดเลยชิ่งชวบยาฮูโอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็ต้องพยายามเล็งให้แบบชิ่งหน่อย นี่ชิ่งได้ไหม น่าจะได้แล้วเนาะ โอเควืดชวบชวบชวบเอ้ยสีแดงโดนโหเข้าไปจังๆเลยนะยาฮูหัวลอย <laughs> หัวลอยเลยนะดีใจจนแบบโอ้โหใช้แค่2ลูกเท่านั้นนะคะนี่สุดยอดเลยเก่งมากเลยค่ะ โอ้โหเราก็มาดูสกอร์กันนะคะในครั้งนี้เมย์ใช้แค่2ลูกเท่านั้น โอ้โหเลื่อนเลยนะคะนี้ high score อุ้ยรู้สึกว่าเมย์จะได้ที่1นะโอ้โหเป็น high score ระดับแบบว่าสูงเลยนะคะอันนี้ยาฮู yippee เลย โอเคค่ะเกมนี้ก็เล่นเพลินดีอีกเกมหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยแบบว่า แข่งกับคนอื่นด้วยนะคะทำสกอร์นะคะให้ได้มากที่สุดนะคะ เกมนี้ก็เล่นเพลินดีอีกเกมหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบเกมแนว puzzle นะคะก็ลองดาวน์โหลดมาลองเล่นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ